ครับ มาคุยกันในหัวข้อ KPI นะครับ วันนี้ก็คือ Key Performance Indicator ก็คือตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดการทำงาน ก็ตั้งแต่วิธีการตั้ง KPI ตัวอย่าง KPI ของคลังสินค้าและ KPI ของขนส่งนะครับ เริ่มจากทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ อันดับแรกเรามาดูกันนะครับในเรื่องของการตั้ง KPI อันนี้เราจะคุยกันให้เป็นทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ การตั้ง KPI ของเรานะครับ ซึ่งการตั้ง KPI อันดับแรกเลยนะครับ เหมือนเดิมที่เล่าให้ฟังก็คืออันดับแรกก็ทำเป็นแผนภาพเช่นเดิมนะครับ เห็นครับเป็นแผนภาพกลมๆนะครับ ดูง่ายและทำเป็นลูกศรชี้ตามคอนเซ็ปต์เดิมเพื่อความเข้าใจและความชัดเจนกระชับนะครับ อันดับแรกคือเราต้องทำความเข้าใจข้อมูลก่อนนะครับ ในการตั้ง KPI เข้าใจเรื่องของ Data และเข้าใจงานเป็นอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 เป็นเรื่องของการนำ Data หรือข้อมูลเนี่ยมาตั้งค่านะครับ มาตั้งค่าเพื่อกำหนดตัววัดนะครับ ให้เชื่อมกับเป้าหมายของแผนก
ของบริษัท
ส่วนข้อที่ 3 ก็คือการใช้ SMART มาเป็นตัวเช็คว่า KPI ของเราเป็นอย่างไรนะครับ SMART ก็มีตัว S ก็คือ specific M ก็คือ measure A ก็คือ achieve ก็คือสามารถสำเร็จได้ R ก็คือ reality หรือ reasonable สมเหตุสมผล และ T ก็คือ time เวลา ก็คือระยะเวลาในการวัดผลนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการกำหนด KPI ร่วมกันกับทีมงาน หรือผู้ที่เกี่ยวข้องจะได้มีส่วนร่วมและช่วยกันทำให้สำเร็จ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ก็คือเรื่องของข้อควรระวังในการตั้ง KPI อย่างเช่น ไม่ตั้งให้ยากเกินไปนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ มีระยะเวลานะครับที่ใช้ในการวัดผลได้นานนะครับ ก็คือ long term แล้วก็ KPI ไม่มากเกินไป สุดท้ายก็คือเข้าใจนะครับในเรื่องของพนักงานว่าพนักงานเนี่ยสามารถทำได้หรือมีทักษะอยู่ที่ขั้นไหนอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือการวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือการตั้ง KPI เรามาคุยแบบภาษาอังกฤษกันนะครับ ถ้ามีคำถามแบบนี้เนาะว่าคุณจะมีการตั้งวิธีการตั้ง KPI อย่างไร Please explain about the method or step for set up KPI. Okay, answer. I would like to explain about the method or step for set up KPI. First, I would like to make clear and understanding about Job and data for keep record on process. This step number one and number two, I use on data for set up the basic measure for follow up the policy and target and goal of the company. And number three, I will check the measure or indicator by SMART, S-M-A-R-T, SMART. S meaning specific, M meaning measure, A achieve, R reasonable or reality, T timing. This for check for the indicator topic for use. And next step, number four, I will set KPI together with team and together do follow up in the future. Need to share idea with team. And for the last, number six, I will check the precaution. Precaution meaning or carefully some topic. Example about the KPI too hard skill of employee. We not change KPI often or not no change many times. Includes the long term use KPI. Anyway, we continue to analysis KPI. We continue at two. This on method for the setup KPI.